สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์ค่ะ วันนี้พามากินข้าวกันนะคะ ข้าวเช้ากับ
อืม
สลัด
ได้ทองมัน
ค่ะ
ถ้ามันเป็นสีทอง
มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ถือเก้าอี้ไปนั่งหน่อยตาทอง
คนนั้นมันไปเดินตามหมาตั้งคืนนะ
หืม
ไอ้คนตัวเพศ
กินผักด้วยไหม
จีนนะ
ฮะ
นิยมจีนถือไว้
ไม่ใช่ขนมจีน มันคือผัก มีแต่ผัก ไม่มีเส้น ใช่
อันนี้ประกาศงานประกาศสีม่วง
อืม
กำลังกำลังก็
อืม
กินผักปะ
กินผัก ลดหุ่นก่อน ลดน้ำหนักก่อน อืม อ้วน
ที่บ้านก็มีพี่น้องปะ พี่น้องหลายคนล่ะ
มีพี่น้องคนหนึ่ง มีพี่น้องสามคน
แยกกันไปแล้วล่ะแยกก็ครอบครัวไปแล้วล่ะ
อืม
มีพี่น้องของฉันนะมีคนสองเพศแล้วก็มีเพื่อนเป็นทอม
อืม มีเพื่อนเป็นทอมด้วยเหรอ
ไป อืม
ของตาทองอ่ะนะ
อืมพี่พี่ต้องสาวพี่ น้องพี่พี่สาวของไอ้คนเนี้ย มีเพื่อนเป็น
อืม
มันนั่นมันชอบผู้หญิงด้วยกัน
เหรอ
โอ้ไม่เคยเห็นผู้หญิงแต่งงานกันล่ะ
<laughs> ไม่เคยเห็น ตาทองเคยเห็นไหม
เมื่อยังผู้ชายก็ผู้
เหรอ
ผู้ชายก็ผู้ชาย
ก็เห็นแต่ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกัน ตาทองเคยเห็นเหรอ
เคยเห็นแล้ว
อืม
คือที่ผู้หญิงมีทั้งหลายคน
เหรอ
มาเอาไว้ผมดังก็ผู้ชาย
เขาแต่งกันหลายคู่ไหม
แต่คู่
อืม
พนัดก็มีขนมจีน
ตาทองกินข้าวหรือยัง
แล้ว
กินแล้วเหรอ
ก็ไอ้นั่นประกอบ ประกอบ ให้กินอย่างคนจน
อืม
นั่นที่พญานาค เราขอให้เจ้าอีกตัวล่ะ
ใช่จ้ะ
ทางขึ้นโบสถ์ล่ะ
ใช่ค่ะ
จะหายตรงนู้นล่ะ
อืม
แต่ตัวตัวไม่ใหญ่ล่ะ
ตัวไม่ใหญ่
ตัวขนาดไหนตัวเท่า
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ๆอืม ตัวเล็ก
ๆตัวเล็กล่ะ
ๆอืมตัวเล็ก
กินหน้าไปทางไหน
เอาทางนี้
ที่นี่ได้สร้างอีกตัว
อ่านนะคะ
เขายังไม่มีงบจ้ะ
เขายังไม่มีงบ
สร้างตัวเล็กจ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปสร้างข้างบนไปสร้างข้าง แล้วน่าจะทำ ข้างบนเป็นเมืองสวรรค์ ที่ ข้างล่างใต้บาดาล วัดเขาสร้าง ข้างบนเป็นเมืองเมืองสวรรค์ ที่เขาไปมีงบสร้าง บ้านอยู่อุดร
สวยไหมตาทองว่าสวยไหม
เริ่มแล้ว นี่ก็ใช้ได้แล้ว ว่าตัวเท่าตัวที่อยู่ทางน้ำล่ะตัวแรกล่ะ
ใช่จ้ะ
น่าจะช่างตัวใหญ่หน่อยนึง ไม่มีรอบจ้ะ ตัวแรกตัวที่อยู่แข้งน้ำเนี่ยตัวแรก อยากจะไปโน่นจะไปสร้างที่ชัยภูมินะ สร้างตัวตัวดาว
อะไรนะตาทอง
สร้างไปนู่นตัวหน้าขวางเนี่ย
อืม กินข้าวอยู่ตาทองชวนคุยสำลักเลย <laughs> เขาไม่จ้างเทสีเราวันนี้ เขาไม่เรียกใช้งานเหรอ
แล้วเขายังไม่เรียก
เขายังไม่เรียก ว่ามานั่งไกลขนาดนี้เขาจะมองเห็นได้ยังไง ต้องไปนั่งใกล้ๆสิ ไปนั่งใกล้ๆเขาหรือเก้าอี้ไปนั่งใกล้ๆเขาเดี๋ยวเขาเรียกใช้เดี๋ยวเขาซื้อขนมให้กินนะ
แล้วก็เจอก็จะให้เจอ
อืมเดี๋ยวเขาซื้อน้ำส้มซื้อขนมให้กิน อยู่ไกลเขามองไม่เห็นเขาก็เรียกใช้ไม่ได้สิ
เรา
เปรี้ยวมะ เปรี้ยวแต่อร่อย อันนี้คือหัวหอมใหญ่นะ หนูไม่ชอบหนูไม่กิน นี่คือไข่หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ ของฟองหนึ่ง เหลือเท่านี้ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแพรก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ